คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่ว บ้างหาที่เกาะแต่ก็ไม่อยู่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการนานาจิตตัง สำหรับวันนี้ทางเราจะนำเรื่องเกี่ยวกับคำบอกเล่าของพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโณมาให้ฟังกันนะครับ คืนหนึ่งภายหลังจากการฝึกสมาธิหมุนจบสิ้นลง หลวงพ่อมักจะเปิดโอกาสให้ถามคำถามต่างๆที่ผู้มาฝึกเกิดสงสัยขึ้น หากไม่มีคำถาม หลวงพ่อก็มักจะเล่าประสบการณ์ของท่านให้ฟังกัน คืนนั้นท่านพูดถึงการไปเผยแพร่ธรรมะบนยอดดอยของท่าน รวมไปถึงการประกอบพิธีสมโภชพระธาตุที่สร้างขึ้นบนดอย ซึ่งขณะที่กำลังบรรจุพระธาตุเข้าองค์เจดีย์นั้น ฟ้าที่ขมุกขมัวอยู่ ก็เปิดเป็นแสงสว่างจ้าส่องมาเป็นลำ สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้คนที่อยู่ในพิธี หลวงพ่อบอกว่าท่านถึงกับขนลุก ซึ่งผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ยังอดแปลกใจไม่ได้ จากนั้นท่านเล่าว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3 ผมถึงกับตะลึงที่ท่านพูดถึงเรื่องนี้ออกมาโดยที่ไม่มีใครถามเลย และเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินจากหูที่ท่านพูดถึงเรื่องอนาคต ท่านบอกว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะเล่านัก เพราะจะทำให้คนตื่นกลัวกัน แต่ที่ท่านเล่าให้ฟังก็เพื่อไม่ให้พวกเราประมาท และเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นอยู่ในวิสัยที่ท่านจะรู้ได้ โยมก็จำเอาไว้เล่นๆก็แล้วกันนะ ถ้าหากเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น ก็จะนึกได้ว่า อ๋อ หลวงพ่อเคยพูดไว้ ท่านกล่าวอย่างติดตลก ในคืนถัดมาเมื่อผมได้มีโอกาสซักถามกับท่านโดยตรง ท่านได้เล่าเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มีการระบุถึงบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ผมคงจะขอข้ามส่วนนี้ไป เพราะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเกินไป และโดยส่วนตัวแล้ว ผมสนใจในภาพรวมที่จะเกิดขึ้นมากกว่า ถ้าเกิดสงครามโลกแล้วเราจะทำยังไงดีครับ มีคนถามขึ้น ไม่ต้องกลัวหรอกโยม ท่านตอบ แต่แทนที่คำตอบของท่านจะทำให้หายกลัว สำหรับผมแล้วกลับตะลึงหนักเข้าไปอีก เพราะท่านพูดต่อว่า ไม่รู้ว่าพวกเราจะได้อยู่ทันดูสงครามโลกครั้งที่3หรือเปล่า หลายคนอาจดีใจว่าสงครามโลกอาจจะใช้เวลาอีกนานกว่าที่จะเกิดขึ้น ซึ่งตัวเองก็คงตายไปเสียก่อน แต่ในความคิดของผม คนเราอาจมีสิทธิ์ตายจากภัยพิบัติอย่างอื่นได้ก่อนที่จะเกิดสงคราม ซึ่งหลังจากนั้นหลวงพ่อได้เล่าต่อไปว่าการใช้น้ำมันอย่างสิ้นเปลืองจะทำให้ธาตุต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นโลกเกิดอาการแปรปรวนในแกนกลางของโลกซึ่งเอียงอยู่ประมาณ 23 องศาครึ่ง จะมีมโนธาตุมากขึ้นคือมันจะกลวงและเบาขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดมันจะพลิกตัวลงอย่างกระทันหัน ทำให้เกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงแก่มนุษย์ทั้งหลาย คนจะลอยเคว้งคว้างไปทั่วบ้างก็หาที่เกาะแต่ก็ไม่อยู่ คนที่จะรอดได้ก็คือคนที่สามารถตัดจิตใจออกจากร่างกายที่เจ็บปวดได้เท่านั้น ท่านยกตัวอย่างคนที่ถูกผ่าตัดแล้วไม่เจ็บ และท่านยังบอกว่าการทดลองนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสจะทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดเร็วยิ่งขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าที่ท่านบอกว่าแกนโลกจะพลิกนั้นเป็นอย่างเดียวกับโพชิปหรือเปล่า หลวงพ่อท่านกล่าวต่ออีกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติจะมากขึ้น อากาศแปรปรวนแผ่นดินไหวน้ำท่วมจะรุนแรงขึ้นตามลำดับ จากกรุงเทพถึงนครสวรรค์จะจมหมดและศูนย์กลางจะย้ายมาอยู่ที่ลำพูน สำหรับสงครามโลกครั้งที่3นั้นท่านบอกว่าอาวุธนิวเคลียร์จะไม่น่ากลัวเท่าอาวุธแสง ซึ่งขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สหรัฐที่ได้รับรางวัลโนเบลในปีค.ศ. 1995 นั้นได้ค้นพบอนุภาพที่เป็นต้นกำเนิดของอาวุธแสงแล้วเพียงแต่เขายังไม่รู้ว่ามันสามารถนำมาใช้เป็นอาวุธได้เท่านั้นเอง ซึ่งอนุภาพตัวนี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้แรงชนิดที่6ซึ่งสามารถทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งไปได้ ตัวอนุภาพนี้เองที่เป็นตัวเดียวกับที่หลวงพ่อเรียกว่าเส้นแสง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล ท่านยังให้ข้อสังเกตอีกว่า1 ปีก่อนเกิดสงครามโลก คนสามารถขึ้นไปสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่บนอวกาศ และสามารถทำกลางคืนให้เป็นกลางวันได้ คู่สงครามที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้คือเอเชียกับยุโรป การทำลายล้างนั้นจะใช้อาวุธแสงยิงมาจากอวกาศไล่ยิงกันเป็นแนวไปสิ้นสุดที่พีระมิด บรรยากาศหลังจากที่หลวงพ่อพูดจบนั้นมันเงียบยังบอกไม่ถูก จนหลวงพ่อต้องถามขึ้นว่าใครอยากช่วยไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้ภัยพิบัติเกิดขึ้นบ้าง ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็ต้องเลิกใช้น้ำมันกันให้หมดนะจะทำได้ไหมล่ะ ไม่มีใครตอบท่านได้เลย สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือสัญญาณเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้น ซึ่งพอสรุปได้ว่าก่อนเกิดสงครามโลก1 ปีถึง1 ปีครึ่งจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เป็นสัญญาณคือ ในไทยพระจะถูกยึดเงิน ในระดับโลกจะมีการสร้างบ้านสร้างเรือนบนอวกาศ แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะเกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ซึ่งมีทางเป็นไปได้โดยตรรกะว่าเมื่อเกิดภัยธรรมชาติจะเกิดความแร้งแค้น ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งต่างๆนานา อันเป็นชนวนให้เกิดสงครามขึ้นมาได้ แต่ที่สำคัญก็คือระยะเวลาเหลืออีกเท่าไหร่ เดือนสิงหาใช่หรือไม่ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านบอกว่าระบุไม่ได้ขนาดนั้น ผมจึงต้องถามท่านใหม่ว่า อีกประมาณ 4-5 ปีข้างหน้านี้ใช่ไหมครับ ท่านก็ตอบว่าประมาณนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากฝึกช่วงเช้ามืดจบลง หลวงพ่อท่านได้บอกเคล็ดลับของการฝึกสมาธิหมุนให้แก่ผู้อบรมที่ยังเหลืออยู่ จากนั้นท่านก็ให้พรและกล่าวลากับทุกคน ผมจากวัดของหลวงพ่อมาหลังจากทานข้าวเช้าเสร็จ ริมสองข้างทางนั้นเงียบสงบเหลือเกิน แต่ในจิตใจผมล่ะ ผมเองไม่ได้รู้สึกตื่นกลัวมากนัก ถ้าเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นจริง อาจเป็นเพราะผมเองก็มีภาพเหล่านั้นอยู่บ้างแล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงและรวดเร็วอย่างที่หลวงพ่อท่านบอก โดยส่วนตัวของผมบัดนี้ได้พบคำตอบแล้วว่าทำไมความรู้สึกก่อนที่จะมาวัดนี้ของผมจึงจำเป็นต้องไปมากกว่าควรไป สิ่งที่ผมได้รับรู้นั้นมันทำให้คลายความยินดีในเรื่องความสำเร็จทางหน้าที่การงานที่เพิ่งได้รับมาหมาดๆ สิ่งที่ผมนึกตอนนั้นก็คือ ต่อไปเราจะประมาทไม่ได้แล้ว ความเห็นอาจารย์มรกตรัตนไตรเพชร คนจะลอยเคว้งคว้างเพราะโลกหยุดหมุนลงชั่วขณะหนึ่ง แต่มีแรงส่งเพราะโลกเคยหมุนด้วยความเร็ว 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง ทางแก้คือทุกคนต้องใช้โซ่ที่แข็งแรงมาก ผูกตัวเองติดกับสิ่งที่มั่นคงที่สุด นั่นก็คือภูเขาหินแกรนิต ส่วนถ้าผูกกับอาคารที่แข็งแรงหรือต้นไม้ใหญ่จะได้หรือไม่นั้น คงต้องทำการทดสอบความแข็งแรงในการยึดของอาคารหรือต้นไม้นั้นก่อนว่า มีค่าความยึดเกาะเพียงพอที่จะยึดไม่ให้ลอยออกไปในขณะที่โลกหยุดหมุนได้หรือไม่ ส่วนทางแก้อีกทางหนึ่งคือ ต้องไปอยู่ใต้ดินที่แข็งแรง แม้จะลอยขึ้นมา แต่ก็จะไม่หลุดออกไปนอกโลก มีความเสียหายน้อยกว่ามาก เหตุผลเรื่องคนจะลอยเคว้งคว้างเพราะโลกหยุดหมุนนี้ อาจทำให้มนุษย์ทั่วโลกวิบัติได้หลายพันล้านคน ยังไม่รวมถึงสิ่งก่อสร้างจำนวนมหาศาล และสัตว์เลี้ยงต้นไม้และพืชอื่นๆ นี่ยังไม่รวมความวิบัติจากกรณีอื่นๆที่ร้ายแรงเช่น ความร้อนมหาศาลจากพายุสุริยะ แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดที่จะเกิดในรอบ 13,000 ปี สึนามิซึ่งน่าจะสูงระหว่าง 100 ถึง 1,000 เมตร เข้าทำลายผู้คนชายทะเลและมหาสมุทร ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่โลกหยุดหมุนทำให้น้ำทะเลจำนวน 1,370 ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกือบจะ 1,000 ไมล์ต่อชั่วโมง แม้จะลดความเร็วลงเรื่อยๆ แต่ก็เข้าครอบคลุมพื้นที่ดินบนฝั่งทั้งหมดที่มีพื้นที่มากกว่าทะเล2เท่า คือมหาสมุทร1ส่วน พื้นดิน2ส่วน ซึ่งเกิดมากกว่า สูงกว่า แรงกว่า เร็วกว่าสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวใต้สมุทรอย่างมากมาย ลองคิดง่ายๆนะ เพียง1ชั่วโมงภายหลังโลกหยุดหมุน และน้ำทะเลไหลเข้าพื้นดินในประเทศไทยเองก็จะไหลนองไปท่วมทุกพื้นที่ของประเทศ ไปถึงเชียงใหม่ เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 400-1,000 เมตร การที่จะอพยพไปอยู่ใน3จังหวัดดังกล่าวนั้น ได้เปรียบตรงที่มีระยะทางจากมหาสมุทรไกลที่สุดในประเทศไทยคือ 800-1,200 กิโลเมตร จากชายฝั่งทะเลที่กทม.น่าจะทำให้ความเร็วความแรงของน้ำทะเลที่ไหลจากอ่าวไทยลดลงอยู่ในความสูงที่ไม่เกิน 300 เมตรจากระดับน้ำทะเลที่3จังหวัดดังกล่าวตั้งอยู่ นอกจากนี้ทิวเขาบางส่วนที่จังหวัดตาก อุตรดิตถ์ ลำปาง จะช่วยต้านกระแสน้ำทะเลที่บ้าคลั่งให้ลดลงได้หลายสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเชิงปริมาณ ความเร็ว ความแรง และน้ำทะเลนั้นก็จะไหลกลับไปโดยเร็ว กลับไปสู่ที่ทะเล ตามความสูงของชัยภูมิพื้นที่ภาคเหนือดังกล่าวที่ได้เปรียบมากกว่าทุกจังหวัดในประเทศไทย ส่วนน้ำที่มาจากการละลายของขั้วโลกเหนือนั้นมีน้อยกว่าขั้วโลกใต้มากมายหลายเท่า และนอกจากนี้น้ำจากเขื่อนจีนที่สร้างไว้เป็นร้อยๆเขื่อนที่เมื่อแตกแล้ว ซึ่งน่าจะแตกแน่ๆถ้าเกิดโลกหยุดหมุน คาดว่าปริมาณน้ำอย่างน้อย 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะไหลผ่าน3จังหวัดดังกล่าว เพราะมีทิวภูเขาที่สูงมากกำบังอยู่ทางเหนือ เว้นเชียงรายที่จะโดนบ้างเท่านั้น ส่วนทางอีสานจะโดนน้ำจากเขื่อนจีน100เขื่อนแตก และโดนซ้ำจากน้ำแข็งจากขั้วโลกละลายอย่างแน่นอน ปริมาณน้ำ 30,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นปริมาณจากเขื่อนสามผาของจีนเพียงเขื่อนเดียวเท่านั้น แต่ถ้าทุกเขื่อนของจีนแตก คาดว่าปริมาณน้ำน่าจะมากกว่าประมาณ 10 เท่าก็คือ 300,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อะไรที่ไม่เหลือบากกว่าแรง ก็เตรียมไว้ แต่อย่าทำร้ายปัจจุบันขณะตนของเราหรือคนใกล้ตัวกันนะครับ สำหรับท่านใดที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคลิกที่ลูกกระดิ่งเพื่อเอาไว้แจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดการอัปเดตกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดี